รู้ไหมครับท่าที่ผมให้ไปทำแล้วหัวเข่ามันแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยตัวเนี้ยมันลดน้ำตาลสะสมได้ด้วยนะครับมันลดได้ยังไง ยังจำท่าพวกนี้ได้ใช่ไหมครับที่ให้กระดกปลายเท้าแล้วก็เกร็งเข่าเนี่ยอันเนี้ยแค่ทำแค่นี้ครับกล้ามเนื้อตรงชุดตรงเนี้ยมันเป็นมัดใหญ่มันก็ได้ขยับแล้วครับถ้าสมมุติเราเกร็งปึ๊บปล่อยขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยครับเนี่ยแค่นี้เองร่างกายมันก็จะเอาน้ำตาลนะครับมาเลี้ยงแถวๆตรงนี้แล้วก็มันจะเกิดการใช้งานเพิ่มครับคราวนี้น้ำตาลสะสมมันลดเบาหวานมันก็ดีขึ้นนะครับวิธีทำก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ยกขึ้นพร้อมกระดกเท้าด้วยครับเกร็งให้แข็งอึ๊บแล้วก็ปล่อยเลยครับ1 2 3คราวนี้ไม่ต้องนับนะครับทำไปเรื่อยๆเลยครับเวลาว่างนั่นแหละตอนกินข้าวตอนนั่งเล่นตอนนั่งคุยถ้าสมมติมันไม่ได้ดูน่าเกลียดเกินไปอะทำเลยครับยกไปเรื่อยๆ เราก็เล่นทั้งสองด้านนั่นแหละอย่าลืมกระดกปลายเท้าแล้วก็เกร็งตอนยกขึ้นด้วยนะครับเร็วช้าก็ช่างมันเถอะ โอเคครับเท่านี้เข่าก็จะแข็งแรงด้วยแล้วก็น้ำตาลสะสมเบาหวานก็จะดีขึ้นด้วยแต่ถ้าสมมติมันดูแบบไม่ค่อย ดีแบบน่าเกลียดนะครับในที่สาธารณะเนี่ยเราก็ใช้การเขย่งน่องเอาก็ได้อย่างเช่นอย่างเงี้ย <laughs> ง่ายนิดเดียวเองเนาะโอเคยังไงก็ลองขยับเพิ่มแบบนี้กันดูนะครับเราก็จะได้ทั้งสุขภาพได้กล้ามเนื้อเข่าแล้วก็ได้เบาหวานด้วยโอเควันนี้ผมหมอนนท์ไปก่อนสวัสดีครับ